รักษาเชื้อราที่เล็บ ควรตรวจแลบยืนยันก่อนการรักษา เพราะยาบางตัวมีผลต่อตับและไต เชื้อราที่เล็บเท้าจะหายช้ากว่าเชื้อราที่เล็บมือ การรักษาใช้ยากินเป็นหลัก ยาทาเสริม ทาอย่างเดียวไม่หาย ยากินที่ใช้ ไอตราโคนาโซล 200 มิลลิกรัม ครั้งละ 2 เม็ด หลังอาหารเช้าเย็น 7 วัน เว้น 3 สัปดาห์แล้วเริ่มใหม่ 4 รอบ ฟลูโคนาโซล 150-300 มิลลิกรัม สัปดาห์ละ 1 ครั้ง เป็นเวลา 1 ปี เทอร์บินาฟีน 500 มิลลิกรัม วันละ 1 เม็ด เวลาตรงกัน 6 เดือน กริซีโอฟูลวิน 500 มิลลิกรัม 1 เม็ดเช้าเย็น 6 เดือนถึง 1 ปี การป้องกัน หลีกเลี่ยงไม่ให้มือเท้าเปียกชื้นหมักหมม เลือกรองเท้าพอดีเท้าไม่คับเกินไป ดูแลรองเท้าให้สะอาด ซักหรือผึ่งแดดสม่ำเสมอ ไม่ควรแงะเล็บ ดูแลเล็บให้สะอาด ตัดเล็บให้สั้น หลีกเลี่ยงใช้อุปกรณ์ทำเล็บร่วมกับคนอื่น ปรึกษาปัญหาสุขภาพที่ประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โทร 043-771325